เฉลยแบบฝึกหัด สามจุดสอง ก เรื่องปริมาตรกรวยจากหนังสือสสวท ข้อที่สองนะคะ
เทียนไขแฟนซีสองแบบ แบบแรกทำเป็นทรงกระบอก มีเส้นผ่านศูนย์กลางของฐานยาว สาม เซนติเมตร และสูง ห้า เซนติเมตร อีกแบบหนึ่งเป็นกรวยสูง หก เซนติเมตร และมีรัศมีของฐานยาว สอง เซนติเมตร นักเรียนคิดว่าเทียนไขแบบใดใช้เนื้อเทียนมากกว่าและมากกว่ากันเท่าใด
จะเห็นว่าโจทย์ข้อนี้นะคะ ให้เปรียบเทียบนะคะ เทียนไข อ่า อยู่สองแบบนะคะ เราก็จะต้องเขาให้ให้ให้เอาเนื้อเทียนไขนะคะ มาเปรียบเทียบกันว่าไหนมากกว่า ดังนั้นเราก็จะต้องหาปริมาตรของเนื้อเทียนเนี่ยทั้งสองแบบแล้วก็เอามาเปรียบเทียบกันนะคะ อ่ะ เราลองมาดูว่ามีแบบไหนบ้างนะคะ แบบที่หนึ่งบอกว่าเป็นทรงกระบอกนะคะ มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว สาม เซนติเมตร แล้วก็สูง ห้า เซนติเมตร เราลองวาดรูปแทนนะคะ ทรงกระบอกเส้นผ่านศูนย์กลางยาว สาม เซนติเมตรนะคะ อ่ะ จากเส้นผ่านศูนย์กลางยาว สาม เซนติเมตร เราก็จะได้ว่ารัศมีเนี่ยยาวเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางก็จะได้ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ความสูง ห้า เซนติเมตร เราก็กำหนดไปนะคะ ห้า เซนติเมตร อันนี้แบบที่หนึ่ง ทีนี้มาดูแบบที่สอง แบบที่สองเป็นทรงกรวยนะคะ สูง หก เซนติเมตร รัศมีของฐานยาว สอง เซนติเมตร เราก็จะวาดรูปกรวยนะคะ แทนเทียนไขแบบที่สอง แอบกำหนดขนาดลงไปนะคะ สูง หก เซนติเมตร รัศมี ข้อนี้ให้รัศมีมาเลยก็จะได้ สอง เซนติเมตร เราก็จะหาปริมาตรของทั้งสองแบบนี้มาเปรียบเทียบกันแบบที่หนึ่งนะคะ เราจะต้องหาปริมาตรของทรงกระบอกอ่ะ จากสูตรนะคะ จากสูตร พาย r ยกกำลังสอง h นะคะ ซึ่ง อ่ะ r เนี่ยคือรัศมี แล้วก็ h เนี่ยแทนด้วยความสูงนะคะ ส่วนค่า พาย เนี่ยก็จะเป็นค่าประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ หรือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นะคะ ตรงนี้ก็เลือกเอาได้เลย เพราะว่าโจทย์ข้อนี้ไม่ได้กำหนดมานะคะ ว่าให้เราแทนด้วยอะไร อ่ะ แทนลงไปนะคะ ในที่นี้เลือก สามจุดหนึ่งสี่ คูณ อ่า r กำลังสองก็เป็น หนึ่งจุดห้า ยกกำลังสองนะคะ คูณความสูงก็คือ ห้า อ่ะ แล้วก็ยกกำลังสองก่อน อ่ะ หนึ่งจุดห้า ยกกำลังสองนะคะ ได้ สองจุดสองห้า คูณ ห้า อีกทีหนึ่ง เราก็จับทั้งสามตัวนี้คูณกันเลยนะคะ ได้ สามสิบห้าจุดสามสองห้า ลูกบาศก์เซนติเมตร เก็บไว้ก่อนนะคะ เก็บไว้ก่อน อ่ะ แบบที่หนึ่งนะคะ ได้ปริมาตร สามสิบห้าจุดสามสองห้า ลูกบาศก์เซนติเมตร มาดูแบบที่สองนะคะ เราจะต้องหาปริมาตรกรวย เราก็จะหาได้จากสูตร เศษหนึ่งส่วนสาม พาย r ยกกำลังสอง h นะคะ ซึ่งแน่นอนว่า พายก็จะเป็นค่าประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ หรือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นะคะ r เป็นรัศมี แล้วก็ h คือความสูงเช่นเดียวกัน เราก็จะแทนค่าลงไป เศษหนึ่งส่วนสามคูณพายก็ สามจุดหนึ่งสี่ รัศมีคือ สอง ยกกำลังสอง คูณความสูงคือ หก นะคะ อ่ะ ตรงไหนตัดทอนกันได้เราก็ตัดทอนกันก่อน หก กับ สาม ตัดทอนกันแล้วก็จะได้ สอง นะคะ เราก็จับหารกัน อ่ะ ที่เหลือนะคะ ก็จะเหลือ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ หนึ่ง ก็ได้ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ สอง ยกกำลังสอง ได้ สี่ แล้วก็คูณอีก สอง นะคะ ก็จับมาคูณกันทั้งหมดก็จะได้ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสอง ลูกบาศก์เซนติเมตร อ่ะ จากโจทย์นะคะ เขาต้องการนะคะ อยากที่จะทราบว่าแบบไหนเนี่ย มีเนื้อเทียนที่มากกว่ากัน แล้วมากกว่ากันเท่าใดด้วยนะคะ อ่ะ จากที่เราหาได้ตรงนี้ก็ชัดเจนนะคะว่าเทียนแบบทรงกระบอกเนี่ยมากกว่านะคะ ถ้าเราอยากทราบว่ามากกว่ากันเท่าใดนะคะ เราก็จับมาลบกันนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ อ่ะ เราอยากทราบว่าแบบที่หนึ่งเนี่ยมากกว่าเท่าใดนะคะอ่ะ มากกว่าเท่าใดเราก็จะจับมาลบกัน ก็จะได้ สิบจุดสองศูนย์ห้า ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองค่ะ